วิธีการทานอาหารเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการลดไขมันมากที่สุดสำหรับคุณผู้หญิงเฮ้ยมันมีความแตกต่างกันด้วยเหรอครับชายหญิงเนี่ยการลดก็แค่ทานน้อยกว่าที่ใช้มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอใช่ครับหลักใหญ่เหมือนกันแต่หลักย่อยเรามาดูกันฮะ อย่างแรกครับที่เราต้องทราบแน่นอนคือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยขนาดตัวของคุณผู้หญิงเนี่ยมีขนาดตัวน้อยกว่าคุณผู้ชายครับน้ำหนักตัวก็น้อยกว่ากล้ามเนื้อโดยรวมทั่วร่างกายเนี่ยก็น้อยกว่าคุณผู้ชายครับนั่นส่งผลโดยตรงกับการเผาผลาญทั้งวันครับหรือที่เราเรียกว่า total daily energy expenditure ทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถตัดแคลต่อวันลดลงได้เท่ากับคุณผู้ชายครับผมยกตัวอย่างนะครับในการที่เราจะลดไขมันเนี่ยครึ่งกิโลกรัมนะครับเราจะต้องเอาพลังงานออกไปทั้งหมดเนี่ย 3,500 แคลอรี่ ถ้าเราใช้7วันนะครับ7วันเนี่ย7หาร 3,500 นั่นหมายความว่า7วันเราจะลดไขมันครึ่งกิโลเราต้องเอาพลังงานออกไปวันละ500แคลถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยบางคนหนัก 40-50 โลนะครับแล้วเกิดอยากจะต้องลีนอยากจะลดไขมันไม่ว่าจะเป็นรอบเอวหน้าท้องให้มันลดลงไปอีกเนี่ย แล้วมาตัด500แคลเผาผลาญเดิมอยู่ 1,500 กินวันละ 1,000 แคลมันน้อยไหมอ่ะน้อยนะครับและผมเชื่อเลยบางคนเนี่ยของเดิมเนี่ยกินไม่ถึง 1,500 ด้วยนะครับบางคนกินอยู่ของเดิม 1,200 แคลแล้วน้ำหนักไม่ขึ้นไม่ลงแปลว่าอะไรร่างกายอยู่ที่ระดับ 1,200 นะครับ เราอยากจะลดต่อเอา 1,200 ลบ 500 ทาน 700 แคลต่อวันได้ไหม คำตอบคือทำจริงได้ยากนะครับแต่ถ้าในทางกลับกันถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคุณมี 2,000 กว่าแคลแน่นอนครับในการเผาผลาญนะครับอย่างแย่สุดอ่ะ 1,700 1,800 แคลครับการเผาผลาญต่อวันของคุณผู้ชายถ้าเกิดคุณตัด 500 เหลือทานวันละ 1,500 เอ้ยมันก็ยังพอเป็นไปได้มันยังพอที่จะ sustain นะครับทำได้ในระยะยาวแต่ถ้าคุณผู้หญิงนะครับทำแป๊บเดียวเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเครียดผมแนะนำให้ตัดแคลเป็นเปอร์เซ็นต์ครับโดยทั่วไปเนี่ยแนะนำให้ตัดประมาณ 25% นะครับเช่นถ้าเกิดคุณผู้หญิงเผาผลาญเริ่มต้นอยู่ประมาณ 1,600 1,700 นะครับ 25% มันก็ประมาณ 400 แคลมันก็จะไม่เครียดจนเกินไปนั่นเอง รวมทั้งต่อให้คุณตัดแคลลงมาแล้วเนี่ยการทานของเราเนี่ยมันจะน้อยกว่าปกติบางคนเนี่ยนะครับมีแฟนเฮ้ยไปกินกับแฟนอยากกินขนมกินของหวานแป๊บเดียวแคลเกินแล้ว ผมแนะนำว่าให้ควบคุม ในเรื่องของปริมาตรนะครับอาหารมากกว่าปกติ สิ่งที่ดีที่สุดนะครับในโปรแกรมการลดสำหรับคุณผู้หญิงผมแนะนำให้ปริมาตรต่อแคลอรี่เนี่ยควรจะสูงนะครับเช่นอะไรครับอาหารประเภทผักนะครับอาหารประเภทโปรตีนครับแคลอรี่มันน้อยนะครับไม่คือแคลอรี่มันก็ไม่ได้น้อยมากแต่ปริมาตรอาหารมันเยอะเราทานเข้าไปแล้วรู้สึกอิ่มแต่ในขณะเดียวกันพวกน้ำอัดลมนะครับพวกของหวานต่างๆเนี่ยคุณทานเข้าไปนะครับปริมาตรอาหารมันน้อยกินเข้าไปแบบเฮ้ยมันยังไม่ทันเต็มกระเพาะเลยแล้วเราก็หิวอีกแล้วนะครับแล้วแคลมันก็เยอะด้วยนะครับปริมาตรต่อแคลอรี่เนี่ยมันต่ำนะครับเลือกผักเลือกผลไม้เลือกโปรตีน ตัดอาหารขยะพวกขนมของหวานออกไปจากโปรแกรม diet ก่อนเลยนะครับคือถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยเขามีโควต้าการทานที่ค่อนข้างเยอะไงอย่างที่ผมอธิบายตอนแรกเขาสามารถแบ่งบางส่วนมาทานเป็นขนมอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆได้ แต่คุณผู้หญิงผมแนะนำให้ strict กับโปรแกรม diet นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทานขนมของหวานทีเดียวอาจจะเป็น 1-2 วันที่ทานเยอะขึ้นต่อสัปดาห์หรือคุณ diet ให้มันจบทีเดียวแล้วค่อยไปปรับการเผาผลาญแล้วค่อยทานอยากของที่อยากทานในช่วงนั้นเพิ่มขึ้นได้นะครับและเทคนิคข้อที่2นะครับในการลดสำหรับคุณผู้หญิงคือความแตกต่างในเรื่องของช่วงประจำเดือนนะครับเราจะรู้กันดีนะครับช่วงที่ก่อนคุณผู้หญิงเนี่ยนะครับจะมีประจำเดือนก็จะมีการอยากของหวานนะครับแล้วช่วงประจำเดือนก็คือแรงจะไม่ค่อยมีแรงออกกำลังกาย ผมแนะนำว่านะครับในช่วง ประจำเดือนนะครับให้ลดขนาดแคลที่คุณตัดลงได้ยกตัวอย่างเช่น ปกติแล้วเนี่ยเราตัดแคล400 แคลใช่ไหมเราอาจจะลดเหลือ200หรืออาจจะเกือบกึ่งๆว่าจะพักไปเลยก็ได้นะครับว่าในช่วงที่เราเป็นประจำเดือนอยู่เพราะว่าร่างกายเครียดมากอยู่แล้วนะครับโหยหาขนมของหวานแล้วยิ่งไปกดดันตรงนั้นอีกมันยิ่งเครียดนะครับช่วงนั้นคุณอาจจะผ่อนปลนนะครับยืดหยุ่นให้ตัวเองบ้างนะครับลดขนาดการตัดพลังงานจากอาหารลงเล็กน้อยนะครับให้มันไม่มากจนเกินไปนะครับหรือใครบอกไม่ไหวช่วงนั้นอาจจะกินเพิ่มขึ้นนิดหน่อย ก็ยังได้แล้วพอคุณหมดช่วงประจำเดือนนะครับตรงนี้เขามี research มีงานวิจัยชัดเจนว่าแรงในการออกกำลังของคุณผู้หญิงเนี่ยจะดีมากขึ้นเนื่องด้วยผลจากฮอร์โมนเพศหญิงครับที่เพิ่มขึ้นหลังช่วงประจำเดือนนะครับช่วงก่อนตกไข่ช่วงตกไข่เนี่ยแรงคุณจะดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถกลับมาเข้าโปรแกรมในการตัดแคลให้มันอยู่ประมาณเดิมได้ครับและถ้าเกิดว่าในช่วงประจำเดือนนะครับมีความอยากกินจุกจิกนะครับใครที่ fasting อยู่ผมก็แนะนำว่าเฮ้ยหยุดการ fast ก่อนนะครับคุณอาจจะกระจายมื้ออาหารออกมานะครับซึ่งคุณผู้หญิงเนี่ยผมเคยอธิบายไปในคลิปก่อนแล้วนะครับว่าทำ fasting ได้เก่งกว่าผู้ชายนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเหมาะกับการทำ fasting นะคือเป็นไอเดียเฉยเพราะว่า ระดับไขมันในร่างกายของคุณผู้หญิงเนี่ยเขามีเยอะนะครับเขาใช้ไขมันได้ง่ายกว่าคุณผู้ชายแต่ด้วยความที่ไขมันเยอะเนี่ยการที่จะไป lean สุดๆเท่าคุณผู้ชายเนี่ยมันก็ยากเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะทำ fasting ได้แต่ใครที่มีการออกกำลังกายแบบ weight training หลายๆวันต่อสัปดาห์มีกิจกรรมเยอะก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำ fasting นะครับบางคนทำ fasting อยู่แล้วเจอช่วงประจำเดือนเข้าไปก็ผ่อนปลนลงก่อนได้คุณอาจจะปรับเป็นเฮ้ย มื้อหลัก2มื้อแล้วคุณทานมื้อย่อยเป็นเวย์เป็นไข่ต้มเป็นโปรตีนเล็กๆน้อยๆนะครับก็ช่วยให้เราลดความหิวออกกำลังกายเบาๆในช่วงนี้ไปได้ครับและเทคนิคข้อสุดท้ายนะครับสำหรับคุณผู้หญิงถ้าต้องการจะลดไขมันให้มันค่อนข้างต่ำ 20% เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะครับหรือถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยนะครับคุณผู้หญิงก็จะมีความลีนเริ่มเห็นร่อง 11 นะครับเห็นกล้ามท้องชัดเจนขึ้น แต่ต้องอาจจะแลกมากับ 1 อารมณ์แปรปรวนง่าย มีความหงุดหงิดนะครับ ประจำเดือนอาจจะขาดได้ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราลดไขมันโดยวิธีธรรมชาติไม่ใช้ยาใช้ฮอร์โมน ผมมองว่าเปอร์เซ็นต์ไขมัน 15% สำหรับผู้หญิงเนี่ยเฮ้ยก็เก่งแล้วนะครับ แต่บางคนก็สามารถที่จะ lean ให้ลึกลงไปกว่านั้นได้ อันนี้ก็ขึ้นกับพันธุกรรมของแต่ละคนด้วยนะครับ ความสามารถในการลดของแต่ละคนด้วย ในการที่เราจะลดลงไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย ถ้าเราดูจากข้อแรกที่ผมอธิบายนะครับ เราตัด 400-500 แคลต่อวันนะครับ ด้วยความที่การเผาผลาญของคุณผู้หญิงของเดิมเนี่ยมันน้อยมากอยู่แล้ว ผมยกตัวอย่างตอนแรก 1,500 แคล แล้วคุณทาน 1,000 แคล 1,000 กว่าแคลเนี่ยนะครับ เชื่อไหมภายใน 1-2 เดือนเท่านั้นนะฮะ ร่างกายจะลดการเผาผลาญจาก 1,500 ค่อยๆลงมาครับ สุดท้ายแล้วการลดเริ่มยาก ไขมันเริ่มไม่ลง คุณก็ต้องลดอาหารลงไปอีก หรือไม่ก็ต้องเพิ่ม cardio ขึ้นไปอีก นั่นแปลว่าเราจะเค้นให้สุด จนเราได้หุ่นที่พอใจเนี่ยในรอบเดียวเนี่ยมันยากนะครับ ไม่มีใครบังคับเราเลยฮะว่าต้องลดรอบเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลดนะครับรอบนึงเนี่ยประมาณ 1-2 เดือน เราอาจจะพัก diet เป็นระยะระยะก็ได้ โดยนักเรียนของผมในคอร์สออนไลน์แทบจะทุกคนนะครับที่เป็นคุณผู้หญิงเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลดประมาณ 2 เดือนใครเก่งหน่อยใครมีกล้ามเนื้อเยอะหน่อยนะครับมีเวลาว่างในการ cardio ทานได้เยอะหน่อย คุณก็อาจจะลดทีเดียว 3 เดือนติด แล้วก็พัก diet 2-4 อาทิตย์ แล้วก็ลดต่อนะครับไม่ค่อยมีใครได้หุ่นเป้าหมายโดยการลดแค่รอบเดียวนะครับยังไงคุณต้องพัก diet บ่อยกว่าคุณผู้ชาย 1-2 รอบนะครับแล้วคุณจะได้หุ่นที่ต้องการเมื่อพัก diet ระบบเผาผลาญดีแล้วลดความล้าความเครียดคุณกลับมาตัดแคลลงต่อนะครับไขมันก็จะถึงจุดที่คุณต้องการนะบางคนลดจากระดับเปอร์เซ็นต์ไขมันเนี่ย 30% นะครับจะไปลดรอบเดียวเหลือ 17% เนี่ยมันก็ยากนะครับคุณอาจจะลด 30 นะฮะมา 20% ต้นๆก่อนเฮ้ยแล้วพัก diet ค่อยๆทานเยอะขึ้นตามที่ผมสอนนะครับยัง keep cardio ไว้อยู่เพื่อไม่ให้น้ำหนักดีดในช่วงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยพอร่างกายเริ่มคงที่คุณตัดแคลต่อ คุณจะได้ระดับเปอร์เซ็นต์ไขมันที่ต้องการนะครับและนั่นก็เป็นเทคนิคสำหรับคุณผู้หญิงนะครับในเรื่องของการทานอาหารที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มีความแตกต่างสำหรับมากกว่าคุณผู้ชายนะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับให้กับหลายๆคนได้นะครับถ้าเกิดอยากได้ความรู้แนวไหนเพิ่มเติมครับหรือสงสัยเรื่องไหนก็สอบถามกันมาได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมอาจารย์ gundam ครับ